ชายแดนไทยกัมพูชายังเปิดปกติแต่ต้องเฝ้าระวังข่าวปลอม สร้างความตื่นตระหนก วันนี้ที่ด่านถาวรบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี นายไทยพิชิตดวงตานายกอบต.เทพนิมิตรเปิดเผยถึงสถานการณ์ชายแดนว่า ขณะนี้ยังเปิดให้ประชาชนเดินทางและค้าขายตามปกติ พร้อมย้ำว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แม้ประชาชนบางส่วนจะมีความวิตกกังวลจากกระแสข่าวในโซเชียล ในด้านความมั่นคง ผู้นำท้องถิ่น ร่วมกับหน่วยงานความมั่นคง ได้เตรียมความพร้อมทั้งแผนอพยพหลุมหลบภัย และการสื่อสารรองรับสถานการณ์หากจำเป็น พร้อมยืนยันว่าทั้งสองฝั่งชายแดนมีสายสัมพันธ์ที่ดี และมีแผนรับมือหากต้องปิดด่านชั่วคราว นายไทยพิชิตยังขอให้ประชาชนอย่าแชร์ข่าวเท็จ หรือเนื้อหาปลุกปั่นที่สร้างความเกลียดชัง หรือหวาดกลัว โดยไม่มีมูลความจริง เพราะอาจส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อย พร้อมย้ำว่าไม่มีใครอยากเห็นสงครามบนผืนแผ่นดินที่เราทุกคนเรียกว่าบ้านเกิด
สถานการณ์ชายแดนณปัจจุบันนี้ยัง ช่องตลาดบ้านแหลมของเรายังคงเหมือนเดิมนะครับในการค้าขายแล้วก็ตามสถานการณ์ก็คงยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากผลกระทบตอนนี้ทางด้านจิตใจก็น่าจะมีนะครับในเรื่องของผลกระทบในเรื่องของการค้าขายหรือพี่น้องประชาชนทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็น่าจะมีความวิตกกังวลนะครับว่าจะเกิดสงครามไหมจะปิดด่านไหมอะไรต่างๆนานาแต่ณปัจจุบันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเมื่อไหร่ที่ยังไม่มีการปิดด่านหรือไม่มีการคำสั่งปิดด่านเนี่ยก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องของพวกเราเนี่ยได้มีการค้าขายเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ผมเชื่อนะครับว่าสภาวะของผู้นำทั้งสองประเทศเนี่ยจะต้องเจรจาโดยสันติวิธีได้เพราะว่าคงจะไม่มีใครนะครับที่อยากจะเปิดศึกสงครามนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นใน รัฐบาลทั้งสองฝ่ายที่จะสามารถที่จะพูดคุยกันได้เพื่อให้ทั้งสองประเทศอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขครับในสถานการณ์ที่ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้ามันจะเกิดการบานปลายขึ้นในฐานะของผู้นำท้องถิ่นท้องที่หรือฝ่ายความมั่นคงของทางทหารของประเทศไทยเราเองเนี่ยเรามีความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผนการอพยพพี่น้องที่จะออกจากแนววิถีที่มันอาจจะเกิดหรือเรามีหลุมหลบภัยที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์พวกเราก็ได้เตรียมความพร้อมและตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงในส่วนที่มันชำรุดที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้ใช้ในสถานะที่มันเกิดเหตุการณ์เร่งด่วนนะครับก็วันนี้ผู้นำเราพร้อมนะครับพร้อมที่จะให้ความร่วมมือแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนในตำบลเทพนิมิตรแล้วก็รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าของพี่น้องของเราที่ได้มาทำการค้าขายในตลาดบ้านแหลมนะครับก็ขอให้สบายใจได้นะครับในส่วนหนึ่งเราได้มีการร่วมมือกับกลุ่มของ ผู้นำทั้งหมดแล้วก็ ฝ่ายความมั่นคงทั้งหมดนะครับได้พูดคุยกันตลอดเวลาครับต้องนำเรียนเลยว่าทุกวันนี้โซเชียลไปไกลเยอะมากเพราะฉะนั้นขอฝากนะครับเบื้องต้นเคยคือฝากพ่อค้าแม่ค้าวันนี้เมื่อยังไม่มีการประกาศปิดด่านก็ไม่ต้องวิตกกังวลยังมีการค้าขายเข้ามาไปค้าขายกันได้ปกตินะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีการปิดนะครับก็ไม่ต้องกังวลถึงเรื่องที่จะยังไงก็ต้องมีเวลาให้กับพ่อค้าแม่ขายนะครับทั้งสองฝั่งเพราะว่าสถานการณ์ของพวกเราเนี่ยความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัมพูชาในฝั่งนี้กับฝั่งไทยเนี่ยเรามีความสัมพันธ์แนบแน่นที่ดีนะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะมีการสั่งการใดๆทั้งสิ้นเนี่ยผมเชื่อว่าพ่อค้าแม่ขายที่กำลังค้าขายกันอยู่ทั้งสองฝั่งเนี่ยจะได้รับความปลอดภัยแล้วก็จะได้รับการช่วยเหลือในเวลาที่ต้องสามารถที่จะทำได้นะครับเพราะว่าผมเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างฝั่งกัมพูชาและฝั่งไทยในการ ในตลาดบ้านแหลมของเราหรือในตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนของเราผมเชื่อมั่นว่าวันนี้อย่าวิตกกังวลนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนเหมือนกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นประชาชนในอำเภอโป่งน้ำร้อนตำบลเทพนิมิตรชายแดนของเราก็ตามหรือประชาชนในประเทศไทยก็ตามนะครับก็ขอวิงวอนนะครับว่าอย่าสร้างข่าวหรืออย่าสร้างตื่นความตระหนกโดยเฉพาะพวกข้างชาติทั้งหลายนะครับว่าวันนี้เราอย่าเอาความมันหรืออย่าเอาอารมณ์ในการที่จะมาลงโซเชียลหรือในการที่จะมาพูดคุยกันให้เกิดสภาวะสงครามนะครับวันนี้มีการสู้รบก็มีความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราชาวตำบลเทพมิตรที่อยู่ติดชายแดนเนี่ยอย่างไรก็ตามนะครับเราไม่ได้กลัวในสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าหากมีความจำเป็นแต่เราไม่อยากให้เกิดนะครับเพราะว่าเราอยู่ร่วมกันมาเราไม่สามารถที่จะยกแผ่นดินบ้านเกิดของพวกเราเนี่ยหนีออกจากที่นี่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเตรียมรับมือเรามีความพร้อมแน่นอนที่จะเตรียมรับมือนะครับวันนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในตำบลเทพมิตรหรือในอำเภอโป่งน้ำร้อนหรือตามแนวชายแดนก็ตามนะครับว่าวันนี้เขตอำเภอโป่งน้ำร้อนหรือว่าเขตจังหวัดจันทบุรีของเราเนี่ยระหว่างแดนของเราเนี่ยทั้งสองฝั่งมีการพูดคุยกันได้มีการสามารถที่จะ ดูแลทั้งพี่น้องทั้งสองฝั่งได้นะครับก็ต้องฝากไว้ครับ